ขึ้นมาแล้ว เกิดซื้อขึ้นแล้ว อ๋อ เอาเอาลูกลูกฟิตอันแม่เขาว่าได้ไหมเดี๋ยว
สูบปืนใหญ่กว่า แต่ฟ้าเตรียมน้ำแล้ว สูบปืนไปว่าปืนไปใหญ่กว่ามู
เอาเอา
สูบปืนไปไหนวะเอา ไปไหนวะ แค่ยังเราติดตาเลย ไม่ไม่ เออ ผู้หญิงปลอดภัยออกมาได้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีโทรศัพท์อ่ะ
โทรศัพท์มาได้กันเก่ง อิงปลอดภัยอิงออกมาได้อิง
เอาเอาเอาบ่าวอีสานกินน้ำ
อิงอิงปลอดภัยมีคนออกมาได้อ่ะ อ้า
สำเร็จสำเร็จ
สายสายไปใส่ลูกเนี่ย เดี๋ยวสายอะเดี๋ยว
นี่สายมันหาย
เปลี่ยนเสือออก
ยิงเลย
ไปเปลี่ยนเสือไหม นี่ยิงเลย
เอาไม่ใช่เสือก่อน
เนี่ยไหมครับ สาย
แม่
ไปเปลี่ยนเสื้อใหม่
เขาฝากไปแล้ว
สาดแล้วนี่ไงสาดกันแล้วนี่ไง
อ๋อ เราไม่นึกว่ามาจากในเมืองนึกว่าก็
ไม่เนี่ยสาดกันอยู่นี่แหละ
อ๋อ
โอ้ยตัวนี้กับบ้านของเขา ตัวนี้เห็นกับบ้านก็ต้องหันอีก
เอาละครับ
เอาแล้วครับศึก
ซ้อมกันเลยครับ
ศึก ศึกนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก <laughs> อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้สู้ สู้
รู้สึกว่าน้ำมันเป็นเมือกเมือกนะ
เขาเล่นกันแล้วเหรอในเมืองโอ้โหมา
น้ำเป็นยา
เอาศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักเนาะ
เข้าตายอมแพ้แล้วเข้าตา
ยิงเหมือนยิงใส่ตาอย่างเดียว
ตา
ยิงใส่ตาอย่างเดียว
ไม่บอกเข้าตายอมยอม
ยิงใส่ตาอย่างเดียว
เขาหูนี่ เขาหูมันจังได
ตอนนี้อยู่สำคัญอยู่ใต้กับยิ่งหู แต่อันนั้นเป่าไงอยู่
มีหยังมานะมัน
ข้างแล้วเหรอ
ไม่แท้
เกิดเพื่อนมันใหญ่จะน้ำก่อนนิดหน่อย
เออ เอาเอา
ก็ดังสิ
พูดอะไร
อยากด่ากางเกงในกับบ่เหลือเอา หลายแต่
เพื่อนมันใหญ่
เอาสู้เองสู้เองเอา
เอา เพื่อนมันใหญ่ถือตัวเพื่อนหน่อยก็ไม่ได้
เอา
เพื่อนหน่อยก็ไม่ได้
เปียกไปทั้งเพื่อนกันเลยพี่น้อง
ไอ้นั่นละล่างรถไปแล้ว
โทรศัพท์ใคร
เหลือว่าผักอีเส้น
เอา
โอ้ย โฆษณา เนี่ยถือผ้า
เล่นก่อน ค่อยไป
เปียกดากหมดเลยดูสิเสื้อผ้าเปียกเหม็นหนาวหมด
เนาะเอารวมพลังกันแล้วเอาไปดิเดี๋ยว
เป็นมวน เป็นมวน เป็นมวนเป็น
เปียก เปียกหมด โอ้ย หาโทรศัพท์เรียกมาก่อน คุณยังปวดอ่ะ มันเหี่ยวใจ
ต้องปั๊มหลายๆต้องปั๊มหลายๆ เนี่ยเนี่ย อีหลาว่าสูงอีหลาว่าได้
อ่า
เพราะว่ายิ่งหนักเพราะว่า โอ้ยบ้าบ้าบ้า
โอ้อันนี้มาทานแห้งอันนี้นี่มาทานแห้ง
ขาดเลย
อันนั้นนี่ยังใจใจซื่อ
ยัง ยังยังออกยังสั่น
หยอดหยอดตกลอกล่องหนาเองก่อน
เปียกจะผ่านหน้า
มันไม่ได้ถึงจะพามันแล่นไปหาจะพาเนี่ย
เออ
ไปลูกยิ่งไม่ถึงจะพา
เอาเสื้อผ้าเสื้อผ้าเป็นกรอบของกัน
หยอดปอกเล็ก
เออ
หน้าเมียสิหยอดปอกเล็กลงเนี่ยนะ
อ๋อคือหูเข็ม
เอาเอาเอา
ของเพื่อนออกคือหูเข็ม เอ้ยบอกเอานะ เปียกเสือในสัก โอ้ยยังแม่จะถูก เปียกเปียกลูก
ทำไม โอ๊ยปืนมาได้เรื่องเอาสิ
เอา
แล้วมันสีซื้อดัก
ใหญ่ครับเป็นการมี ที่น้องฟู
โอ๊ย
อันนั้น
เธอลงแล้วเร็วขอจะอาบน้ำ
อันนั้นหรอคือคือหูเข็มนี่ โอ้พอแล้ว
สรุปแบบของแบบไอ้ตัวน้อยดีที่สุด
โอ๊ยหนาว พอแล้ว
ใส่น้ำในหลายพร้อมแบบนี้แห้งพร้อม
ไม่เอา นี่กางเกงในเลยดิ
ไม่เราก็เอาแต่ตูดไปรับด้วยเลย
เอาที่ไหนล่ะ จะหานี่จะเอาเข้าตู้เย็น
เออ
เพ่แล้วลูก ลูกสูบเพ่
โอ้
ยิ่งมาถึงจังหวะลูกสูบ
ย ปืนอย่างงาม
น้ำ น้ำเหมือนหรือเปล่า
น้ำมันเบิด
ปืนอย่างงาม
เอา
เอาอันบักไงนั่นแหละ
เอา
ลูกสูบมันเพ่แล้ว โอ้ยไม่ไม่ไม่ เอาใช้น้ำปั่น
ในตู้เดียวครับ
กลับบ้านในสองจุดเย็น
โอ้โอ้โอ้ย
เออ
อุ้ยหนาว
เสียงให้หมด
หนาวแห้งอุ้ย สีสีสีนะ แม่แม่ใส่ให้หนูหน่อย ใส่น้ำให้หนูหน่อย
อย่าอย่าอย่า
โอ้ย
ก๊อกนี้ได้แล้วเนี่ยก๊อกนี้เปิดออกแล้วเนี่ย
นะ
ก๊อกนี้เปิดออกแล้ว
โอ้ยอันหน่อยก็เขาสีก็ได้แม่
อันนี้แหละดีกว่า
ครับพี่น้องเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องวาสันด้วยพี่น้องแล้วจะ ติดตามกันไหมนะครับผมและคลิปนี้วาสันขอตัวลาไปก่อนในคลิปหน้า สวัสดีครับผม
น้ำอะไรสีม่วงเขาเรียกน้ำอะไร
น้ำอัญชัน
เหรอ
เฮ้ย